ข้อสุดท้ายนะครับข้อที่ 5 คือขายราคาเท่าไหร่ ทีนี้เมื่อสักครู่นี้เราได้พูดกันไปหมดละนะฮะจะขายอะไรนะฮะขายที่ไหนขายให้ใครนะฮะและใครเป็นคนทำข้อสุดท้ายนะฮะคือจะขายราคาเท่าไหร่ ซึ่งข้อนี้เนี่ย น้ำหนักจะอยู่ตรงนี้มากที่สุดเพราะว่าจะเป็นตัวชี้วัดว่าสิ่งที่เราอยากจะขายเนี่ยนะฮะเราควรจะตั้งราคาขายเท่าไหร่แล้วก็ จะได้กำไรเท่าไหร่ นะฮะ จะขายอะไรเนี่ยนะฮะยังมีความเกี่ยวพันกับราคาเพราะว่าเมนูที่ทำเนี่ยใช้วัตถุดิบต่างกันนะฮะ ในหัวข้อนี้เนี่ยพี่อยากจะให้ความสำคัญให้ทุกคนคิดว่าการตั้งราคาขายนะฮะอาหารที่เราจะขายเนี่ยควรจะออกมาเป็นจานราคาเท่าไหร่จะมีต้นทุนเท่าไหร่จริงๆมันไม่มีสูตรตายตัวนะครับว่า ต้นทุนอาหารเนี่ยจะต้องเป็นกี่เปอร์เซ็นต์นะแต่เรามีวิธีคิดเรามีวิธีเปรียบเทียบว่าการทำธุรกิจร้านอาหารเนี่ยนะควรจะมีสัดส่วนของกำไร อยู่ที่เท่าไหร่เพราะโครงสร้างต้นทุนของอาหารจะมีความสำคัญเกี่ยวกับการตั้งราคา นะฮะเพราะราคาอาหารนี่คือขายจานเท่านี้ต้นทุนเท่านี้ต้นทุนวัตถุดิบเท่านี้นะฮะเหลือกำไรเท่าไหร่ซึ่งกำไรที่ได้เนี่ยสามารถที่จะเอาไปบริหารกิจการร้านอาหารให้อยู่รอดได้ไหมคือจ่ายค่าเช่าได้ไหม จ่ายเงินเดือนพนักงานได้หรือเปล่า นะฮะแล้วในที่สุดแล้วเนี่ยเหลือเข้ากระเป๋าเท่าไหร่แล้วคุ้มไหมกับการที่เราจะต้องมาเริ่มต้นทำร้านอาหารถ้าเรามาทำธุรกิจของเราเองเราก็จะมีอิสระ แต่เราก็ต้องยอมรับว่ามันก็มีความเสี่ยงนะฮะเพราะว่าการตั้งราคาอาหารที่แพงเกินไปให้ได้กำไรเยอะ ก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะเป็นสิ่งที่ทำให้เรา ประสบความสำเร็จหรือการขายถูกเกินไปก็ทำให้เราไม่เหลือกำไรที่จะเอามาจ่าย ค่าใช้จ่ายต่างๆที่เรามี นะเพราะฉะนั้น จุดไหนคือ จุดที่สมเหตุสมผลหรือว่าสมดุลที่สุดในการตั้งราคาก็คงจะหนีไม่พ้นเรื่องของโครงสร้างของต้นทุนกลับมาดูว่า เรามีค่าใช้จ่ายในแต่เท่าไหร่แบ่งออกเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ค่าน้ำค่าไฟ 10% ไหมค่าบริหารจัดการนะฮะ ต้นทุนอาหารซื้อวัตถุดิบ ซื้อผักซื้อเนื้อสัตว์อะไรต่างๆมาทำอาหารเนี่ยคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์สมมุติเป็น 30% เราก็มีค่าใช้จ่ายต่างๆเมื่อกี้ 10% ก็เป็นเท่าไหร่ฮะ 40% นะฮะมีเงินเดือนพนักงานที่ต้องใช้ นะฮะที่ต้องจ่ายอีก 20% ก็เป็นเท่าไหร่ละครับเป็น 60% ค่าเช่านะฮะค่าเช่าแพงไหมทำเลดีค่าเช่าแพงแต่ทำเลที่ดีค่าเช่าไม่แพงก็มีเหมือนกันหรือเราอาจจะเช่าที่แบบ ไม่ต้องแพงมากแต่เราสามารถทำให้มัน ประสบความสำเร็จได้ก็ทำได้เหมือนกันสมมติค่าเช่าเป็น 20% เมื่อกี้ 60 แล้วก็เป็นเท่าไหร่ละฮะเป็น 80% ก็เราจะเหลือกำไรเบื้องต้น 20% ยังไม่หักค่าเสื่อมยังไม่หักภาษี ถ้าหักไปแล้วก็น่าจะเหลือประมาณ 15% เราต้องกลับมาถามตัวเองว่า 15% คิดเป็นกี่บาท ถ้ายอดขาย 1 ล้านบาทต่อเดือน ถ้ามีกำไรสุทธิ 10% หรือ 15% 150,000 บาทหรือ 100,000 บาท เรามีความสุขกับสิ่งที่เราได้ไหม นะฮะ อันนี้ก็เป็นแค่ บทเบื้องต้นในการคิดที่จะเริ่มทำร้านอาหารนะฮะ ในแต่ละซีรีส์ ก็พาทุกๆคน ไปทำความรู้จัก ในเรื่องของต่างๆนะว่าเราจะต้องเตรียมตัวยังไง เราจะต้องทำแบบไหนนะฮะ